ผมว่านะครับ วันนี้นี่มันน่าจะเหมาะแก่การเรียกท่านซาตานนะ ใช่เพราะตอนนี้ก็ตอนจะตอนกลางคืนแล้วด้วยครับผมว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราจะมาทำการประกอบพิธีกรรม อัญเชิญท่านซาตานให้มาจุติยันโลกไม่สิยันบ้านเราเลยครับเพื่อขอของด้วยนะครับกุณาดานพอขอของจากท่านซาตาน ซึ่งก็ มีน้องไก่แล้วแต่ว่าหลอดเลือดเรายังไม่ค่อยเต็มเลยครับผมว่าเดี๋ยวไปซื้อยาก่อนดีกว่านะมาครับเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราเจอ <laughs> เดี๋ยวเราจะเจอกันกับท่านซาตานแต่ก่อนเจอนั้นก็ขโมยก่อนขอของก่อนก็ได้ ได้46เหรียญกับกาแฟแก้วหนึ่งขอบคุณครับ กาแฟยิ่งขาดแคลนนี่ไหนคุยก่อนปฏิสัมพันธ์ขโมย โอ้โหมีแต่ของร้ายๆอ่ะกับพาเป็นเดท ไอ้พาเป็นเดทก็ได้ อะไรกันเจ๊ไม่จอยบอยพี่ครับผมขอกล่อง first aid 100เหรียญนี่เนี่ยยอมจ่ายตังค์เลยเนี่ยซื้อเอาไป เรียกท่านซาตานแล้วก็อะไรอีก พอแล้วประมาณนี้ก่อนก็พอ ซื้อน่องไก่ไปด้วยไหมแถมไหมเอ้ยตัวตอนนี้เริ่มหนาวอีกแล้ว อะไรวะออกจากบ้านนี่แป๊บๆแม่งหนาวอีกแล้วอ่ะฤดูหนาวยังยาวไกลอ่ะคุยไม่ได้ขโมยเอ้ยไอ้นี่สมุดความรู้ เป็นสมุดความรู้ที่ท่านซาตานเคยให้มานะซึ่ง <laughs> เราขโมยมาดีกว่าแล้วก็มันสามารถเอาไปขายได้นะครับแต่ว่า ผมคิดอยู่ว่าจะขายหรือว่าจะเอามาอ่านดีคือถ้าอ่านเนี่ยมันเพิ่มตั้ง30เลยนะแต่ว่ามันจะสุ่มว่ามันจะเพิ่มความรู้เกี่ยวกับอะไรนะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียแต่ว่าถ้าขายนี่150เหรียญ นะ แต่ถ้าเกิดอ่านแล้วถ้ามันไปเพิ่มความรู้เกี่ยวกับการ craft นี่ ก็ดีเลยนะเพราะว่าเราอยากให้มันเพิ่ม skill การ craft อยู่ด้วยตอนนี้เนี่ย อ่านtrading บวก30เชี่ยเอ้ย trading แต่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้แบบว่าขายของได้ง่ายขึ้น นะครับ เอาล่ะตอนนี้มืดสนิทยังเลยฮะยังแบบมันยังมีแดดอยู่เลยครับคือถ้าสตาร์บอกไม่เอาถ้าไม่มืดสนิทเราไม่ออกมานะมันร้อน อากาศมันร้อนช่วงนี้ <laughs> ฉันจะออกมาเฉพาะตอนที่มืดสนิทแล้วก็แสงจันทร์เต็มดวงทำไมต้องแสงจันทร์เต็มดวงครับมันให้บรรยากาศพร้อมให้ของ ขโมยไม่ได้ขอได้สบู่กับเงินอีก42ขอบคุณครับ เนี่ยแป๊บๆก็ได้100เหรียญแล้วเนี่ย ขโมยเอ้ยดอกไม้ ไอ้นี่เอาไปใช้ เพิ่มความเชื่อใจกับป้าได้นะป้าคนที่เขาขายเสื้อผ้านะ โอเค ไหนเราก็พูดแล้วเราก็ไปหาป้าแล้วกันนะมันจะมีป้าอยู่คนหนึ่งนะที่ว่าเขาเนี่ยจะสอน skill เกี่ยวกับการ craft ผ้าระดับสูงนะแล้วก็ เขาจะรับซ่อมเสื้อผ้าด้วยนะครับคือถ้าเราเพิ่มค่าความเชื่อใจกับป้าแกมากๆเนี่ยป้าแกก็จะให้สูตรในการ craft ไอ้นี่มาผมได้มาก็คือสูตรการ craft ผ้าแบบเนี้ยแบบระดับสูงแล้วก็ผ้าอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นผ้าสีทองอ่ะผ้าอันนี้ครับอันเนี้ยเราสามารถ craft ได้ด้วยนะแต่ว่าต้องมีความเชื่อใจที่มากพอบวกกับต้องซื้อ skill จากป้าแกด้วยซึ่งร้านป้าแกนี่บอกเลยโคตรเสี่ยงเลยครับแม่งแอบอยู่ <laughs> ใกล้ๆกับลังโจรเลยแล้วผมแบบ กูเข้าไปนี่ มีโอกาสโดนรีดไถสูงเลยแต่ก็คุ้มอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเอาไปแลกกับป้าแกได้ว่าแต่ซอยไหนแล้วนะ ซอยไหนละป้าผมลืม โอ้ยหนาวอีกแล้ว อะไรกันวะ มันจะหนาวบ่อยเกินไปเปล่าอ่ะ ซึ่งซอยนี้นี่บอกเลยว่าโจรตรึม แต่รู้ว่าเสียงนี่ไงซอยเนี่ยคุณตำรวจกูวิ่งหาคุณตำรวจเลยแหละบอกให้ โอ้ยยังไม่มีเนี่ยมันชอบแอบอยู่ตรงนี้นะเพราะงั้นตรงนี้ต้องระวังนะบอกเลยว่าต้องระวังค่ำๆเนี่ย ต้องระวัง นี่เนี่ยระวังกูด้วยกูรีดด้วย <laughs> กูรีดใจอีเจบอกไม่กูไม่คุยกับมึง ผมยังมีความเมตตานะผมไม่ตามจี้เหมือนโจรที่มันตามจี้ผมหรอก นะประมาณว่าใครไม่ให้ผมก็ไม่เอาก็ได้ไม่มีของดีด้วย เจ๊ไม่ให้นี่ครับนี่ป้าคนนี้ เราสามารถเอาดอกไม้เนี่ยให้แกนะฉันต้องการสักหนึ่งดอกอะ คงไม่ไหวแล้วมั้งนี่แล้วก็ได้ค่าความเชื่อใจมา2ด้วยตอนนี้มีอยู่33แล้วนะครับ Got thing good idea เย้ได้กางเกงมาเป็นการขอเสื้อผ้าด้วยนะครับ ได้กางเกงมาตัวนึงกางเกงไอ้นี้ ไม่เท่าของเรานะของเราดีกว่ามีแสแล้วกันป้าให้เกงขยะไปเนี่ย <laughs> ป้าบอกอ๋อพอดีฉันใส่จนเน่าแล้วเธอเอาไปเถอะ <gasps> ให้กลัวไปรีไซเคิลเล่นแหละ โอ้ยตอนนี้แม่งหนาวอะครับ แป๊บนึงก่อนกลับบ้านนั้น ฉันขอก่อน ขอสักหนึ่งงัดเฮ้ยลอตเตอรี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะผมเห็นมันตั้งอยู่บนโต๊ะวึบกูเข้าไปใหม่ แม่งรู้มาก รู้มากจริงนะแกเนี่ยผมจะเอากาวกระป๋องด้วยเอาไปดม ไม่ได้ของอย่างนี้มันขาดไปไม่ได้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งตรงนี้ระดับมีเดียม แงะแงะ เอ้ย Jesus โอเคพอก่อนไม่ไหวหนาวเดี๋ยวตายเลือดเหลือ51แล้ว มาพอดีเลยเดี๋ยวเราต้อง ทำให้เลือดเราเยอะขึ้นนะครับเพื่อ เรียกซาตานมาเพราะว่าท่านซาตานจะดูดเลือดครับ โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วรีบไปเลยเราเข้ากลับบ้าน เลือดจะหมดแล้วเหลือ50แล้วเดี๋ยวเราฮิวเลยแล้วก็เรียก จุดไฟ โอ้เหลือ49กดใช้ฮิวก็เป็น99 98อ้าวชิบหายแล้วต้องโอเค100เพิ่มก่อน อาหารสักหน่อยด้วยไหมจะได้เลือดเต็ม100ไปเลยแหละเอ๊ะ นิดเดียวเองเนอะได้อยู่แหละ98เอาละเดี๋ยวเอาให้ฟืนมันเต็มถังไปก่อนจุดฟืนแล้วเดี๋ยวเราเรียกท่านซาตานแบบทีเดียวเลย ท่านจงให้ของกับข้าคือท่านซาตานคงคิดแบบมึงเรียกกูมารีดไถนี่หว่ามึงไม่ได้เรียกมาเพื่อบูชาอะไรกูหรอก ไม่ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนไงผมให้น่องไก่ท่านท่านก็ต้องให้ของผม เฮ้อ โอ้โหร้อนลุกโชนอะความเร็วทรามของฉันกำลังปลดปล่อย แล้วก็ได้อะไรมา ดัก คือเชี่ยอะไรครับเป็นใบมีด-16ดีกว่านี้หน่อย มันร้อนหนังสือโป๊มึงอีกแล้ว ให้หนังสือโป๊อีกแล้วหมกมุ่นนะท่านซาตานท่านเก็บไว้เยอะใช่เปล่า <laughs> ท่านเลยบอกกูแบ่งให้เล่มหนึ่ง โอ้โหอันนี้ขยะเปียกเยอะมากอีกสักทีนึง มันร้อนไม่ไหวแล้วไฟนรกนี้จะกัดกินฉัน บอกก่อนดาร์กชั้นคืออะไรวะ ได้มานี่ผมว่า เชี่ยอะไรเนี่ยได้มา craft material ใช่เป็นของ craft เหรอ craft อะไรอ่ะ อาวุธหรือเปล่า คือมันดูแล้วเป็นของมีคมอ่ะ ใช้แทงโจนเลยแทงโจนมึงจะกลายเป็นเกม dark เลยนะเกมแบบฆาตกรรมอะไรอย่างงี้ แต่ว่าไม่น่าจะใช่ครับไม่น่าใช่ครับอาวุธ น่าจะครับของสร้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่นี่คือได้ตั้ง2อันเนี่ยคือให้เศษเหล็กมายังดีสักกว่าเศษเหล็กตอนนี้ผมต้องการแค่อันเดียวนะเพื่อมา craft เป็นไอ้นั่นนะตู้ arcade จากเมื่อ part ที่แล้ว ต้องการอยู่เนี่ยหอยหลอดเอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ยพิงไฟก่อน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ได้เศษขยะมาเพิ่มด้วยนะครับเพิ่มมาเยอะเลยแต่ว่า <laughs> ท่านสตานบอกก็เอาไปซะพอดีฉันกินอาหารแล้วมีเศษอาหารเหลือเลยเอามาแบ่งให้ขอบคุณมากนะอีดอก เอาเป็นว่าเราฮิวเพิ่มเลือดก่อนแล้วกันนะผมมีอีกหนึ่งกระเป๋าด้วย นะ นี่ครับฮิวเป็น84แล้วก็กินอาหารด้วย หนึ่งถาดปุ๊บเย้แล้วก็ขูดลอตเตอรี่เพิ่มความซวย เจ๊งไม่เคยได้ไม่เคยโดนกับเขา ไม่เคยได้เชี่ยอะไรเลยว่าแต่ถ้าเกิดเราต้องการเศษเหล็กเนี่ยเราสามารถเอาอันที่เรา craft เนี่ยเอามางัดทิ้งได้หรือเปล่าวะเนี่ยอย่างเช่นไอ้โต๊ะเนี่ยผมว่าไอ้โต๊ะนี่ผมอัพเป็นขั้น2แล้วผมต้องหาอะไรมาโละทิ้งครับ โละทิ้งโละทิ้ง ไอ้ถังขยะเนี่ยมันใช้เศษเหล็กหรือเปล่าขอดูก่อนในการครับคือถ้าเราโละของทิ้งเนี่ยมันอาจจะได้เศษเหล็กแร่มาชิ้นนึงก็ได้นะครับซึ่งผมว่าจะมา craft เป็นตู้ arcade ไง อันนี้มันไม่ได้เว้ย แคมป์ไฟเนี่ยได้ ไอ้แคมป์ไฟเนี่ยต้องใช้ด้วยงั้นเราเก็บเข้าตัว แล้วก็ว่าแต่ perk บ้านลดไหม perk บ้านยังไม่ลดนะครับโอเคดี ลองเอาไปโละดูนะว่ามันโละได้หรือเปล่าแล้วได้เศษเหล็กคืนมาหรือเปล่า นี่ไงเอาได้คืนมาครับตัวมีโอกาสได้ 40% เอ้ยเราโละทิ้ง <laughs> โละถ้าเกิดได้นี่ก็คือโคตรดีเยี่ยมแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้นี่ก็ ชิบหายนะครับ ถ้าเกิดได้เอ้ยไม่ใช่ดิมันโอกาสได้คือ 20% นะเอ๊ะแต่เมื่อกี้40อ๋อไอเนี้ย 40% นะฮะ แต่ไอเนี้ยถ้าเราโละทิ้งโอกาสได้คืนคือ 20% นะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเศษเหล็กกับเศษไม้ เสียงดวงไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่าลอตเตอรี่กูก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วแล้วมาโละทิ้งโอกาสได้แค่ 20% นี่คือ ต่ำโคตรต่ำเลยครับ เพราะงั้นไม่เอาดีกว่านะไม่เอา ไม่ อย่าไปเหลือบมองอย่างนั้นโละแม่งเลย แม่งถ้าเกิดได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ กูนึกอยู่แล้ว รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องก็ลองแล้วก็เชี่ยเลยครับ เยี่ยม เจ๋งเป้ง skill กันครับเอามาเพิ่มเล่นก่อนแล้วกันนะงั้น ก็นึกอยู่แล้วก็ยังจะไปลองอ่ะ ลองของ อุ้ยเอ้ยโอ้ยหนาวอีกต่างหาก ง่วงนอนไหม53ง่วงนอนนิดหน่อย งั้นก่อฟืนสัก1 นาทีแล้วก็นอนแล้วกันแบบไม่ต้องห่มผ้า ทนหนาวได้ กลนเบาๆหน่อย เดี๋ยวชาวบ้านตื่น
3 hours later.
โอเค90แล้วก็ไฟมอดแล้วด้วย เอาละค่ำคืนนี้ไปหาคนไถตังเล่นดีกว่าแล้วก็ระวังโดนไถด้วย <laughs> ต้องระวังในซอยมืดๆคนนี้เขาไม่ยอมคุยกับผม เดี๋ยวผมว่าจะไปงัดตู้ด้วยนะไปงัดตู้ระดับ hard นะซึ่งมันจะมีอีกหลายตู้เลยนะฝั่งเนี้ยมันมีอีกหลายตู้เลยผมเลยว่าจะไปงัดเอาให้หมดนะครับคือถ้าเรางัดตู้แบบ hard เนี่ยเรามีโอกาสได้เศษเหล็กแบบ rare เนี่ยมากกว่าด้วยนะครับเพราะว่า มันก็ drop บ่อยอยู่นะเมื่อ part ที่แล้วนี่เราก็เจอจากการงัดตู้แบบ hard ใช่เปล่าเพราะงั้นผมจะมางัดอีกตรงนี้งัดไปแล้วหรือยังขอดูก่อน ตรงนี้ยังไม่งัดแต่คนเฝ้า2คนผมมึงรีบเข้าไปเลยนะอากาศหนาวแล้วดูดหลีอยู่ได้ดูดหลี เข้าไปเร็ว เหยียบแล้วขยี้ขยี้เข้าไป2คนพร้อมเลย เจ๋งเข้าไปหมดงัดแป๊บ เฮ้ยตรงนี้ ไม่เจอเว้ย โอ้ยหนาวแล้วหนาวแล้ว รีบรุด เอาหมดไปละ thank you เดี๋ยวไปหาถังผิงไฟก่อนตรงนี้จำได้ว่ามีอยู่อุ้ยตรงนี้ก็มีแบบ hard เชียร์แล้วรอตารอใจเหลือเกินงัดแบบ <laughs> ทนหนาวไว้ก่อนนะ ไหวแหละนี่ไงเจอเศษผ้าแบบ rare แต่แบบอยากเจอเศษเหล็กแบบ rare ฮะ ไม่ก็ขยะที่ใช้ craft ก็ได้ หายากเหลือเกิน งัดก้นแล้วก็ เร็วเข้าไม่ไหวแล้วอ่ะ ตรงนี้มีถังบ้างตรงนี้มีอาวุธนะครับไอตรงเนี้ยชอบมีอาวุธ มันคือจุด drop อาวุธดีๆนี่เอง ครั้งนี้ไม่มีเว้ย ดวงซวยไปหน่อยงั้นก็ช่างมัน ถังไฟ ไม่มีถังไฟเลยเอาแล้วสภาพภูมิอากาศจะฆ่าผมแล้วเนี่ยตอนนี้ งั้นดื่มเหล้าไปก่อนมันบอกกูเพิ่งหายแห้งเมื่อปีที่แล้ว ยังมายัดกรอกปากเลยยัดเข้าไปอีกนี่เนี่ยเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ ทำไมมันใจร้ายกูอย่างเงี้ยกูเพิ่งหายแห้งเมื่อปีที่แล้วนี่เองอ่ะ ยังก็ยัดกรอกปากอ่ะ เพื่อความอยู่รอด นะ อ่ะอุ้ยกัญชาโคตรเยอะหลังนี้กูชอบ <laughs> ของดีๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า ตรงนี้ก็มีให้งัด อาจจะมีแอบอีกก็ได้ ปึ๊บเจอลวดกับวายเอาวายมาเอาวาย ล้อยางไม่เอาแล้วเยอะเหลือเกินโอ้ย freezing แล้ว งั้นตรงนี้งัดต่อได้อีก โอ้ย มันหนาวอีกแล้วตรงนี้มีถังไหมครับ ถังจุดไฟไม่มีกูงัดนะ งัดเลยละกัน เดี๋ยวมันไม่มีให้ ดูไปวันนี้15องศาวะครับไม่แปลกว่าทำไมถึงหนาวไว้ ชิปหายแล้ววิ่งดูดีๆด้วยเดี๋ยวโจรรีดไถแป๊บนึงไวกรอกปากอีกแล้วกัน บอกไม่ไหวแล้วถ้าเจอโจรคราวนี้นี่โดนรวบแน่นอนครับ แม่งเดินช้าเหลือเกิน กระโดด โอ้ยก็ยังหนาวอยู่เว้ย โอ้ยเจอเศษผ้ากับเศษเหล็กเศษเหล็กเยอะจังเอาด้วย ผมว่ากลับบ้านดีกว่าคืนนี้แบบไม่ไหวจริงๆหรือไม่ก็กลับไปตากแคมป์ไฟตรงนู่นตรงที่มันให้ตากฟรีอ่ะ แต่ว่าตรงนั้นมันไกลไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวขอไปแวะผิงไฟที่บ้านเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อ หาเศษเหล็กด้วย ตอนนี้คือคนเมา กาแฟหน่อยไหม จะได้ลบเมาด้วยวิ่งได้ปลือไปเลย ดูซ้ายดูขวาด้วย เสียวเหลือเกิน <laughs> ตรงนี้นี่คือโจรมันชุมอ่ะ กลัวฉันกลัวเหลือเกิน เดินเดินอยู่ตังก็หายฟรี โปรดระวังไว้ ใจคอไม่ดี นี่ไงยืนเฝ้าอยู่แบบรอคนซวยแต่แม่งยืนเนียนด้วยนะเนียนไปกับฉาก background มึงจะไม่ได้แอมตังกูแม้แต่เศษเหรียญเดียวแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปผิงไฟก่อน โอ้ย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันจะมี quest อยู่ด้วยตัวต้องให้เอาหมอนของเราเนี่ยไปให้เขานะคือถ้าผมจะไม่ผิดนะมันมี quest อยู่ด้วยครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาหมอนที่บ้านผมเนี่ย ไปเลยละกันนะประมาณ2ใบหรือเปล่าวะขอดูก่อน quest รู้สึก quest ไอคนนั้นนะที่มันขายเศษเหล็กนี่ไง2ใบนะครับ2ใบ2ใบ แต่เพื่อความชัวร์เอาไปอีกใบแล้วกันนี่เนี่ย3เลยโปรโมชั่น ซื้อ1แถม1แล้วก็รีบวิ่งไปเลย หนาว เริ่มหนาวอีกแล้ว ลูดบึ๊บบึ๊บบึ๊บฟึบคนนี้คุยได้ ก็ยังไม่ละเลยในการขโมยของนะครับ บุหรี่ซองด้วยไอ้นี่ของแพง เฮ้ยไปเลยเจ๊ รู้สบายใจแล้ว หนาวแล้ว17องศาโอ้ย หนาวไปจังไว้นึกว่าโจร ตกใจเห็นออกมาซะ จุดพิง โอ้ แม่งวันนี้โคตรหนาวเลยครับไม่สิต้องพูดว่าช่วงนี้หนาวทุกวันเลย <laughs> มึงไม่ให้กูพักหายใจหายคอหน่อย หนาวเอาหนาวเอา ไม่มันยาบันยางเลยนะเอาให้อุณหภูมิมันเต็มหลอดไปเลยแล้วกัน แล้วก็ไปผิงไฟยาวๆ เต็มเสร็จวิ่งแบบนึงตรงนี้ของดีจำได้ รูทนี่ไง easy รองเท้า ผ้าใบนะครับแบบ deluxe ด้วย deluxe ถุงยางหรือเปล่าอันนั้นมันดูเหล็กไหนวะนี่บวกอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแต่ว่าลบการเปียกเพิ่มหนึ่งใส่ไปก่อน <laughs> เพิ่มมาหนึ่งกูก็เอา เป็น67แล้วตอนนี้กันหนาว นิดหน่อยก็เอาไม่เป็นไรอะอย่างน้อยๆมันก็ยังช่วยได้หนึ่งอะ กูมาแล้วจำเอามันเลยอะ โอ้ สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างอากาศดีเนาะดีกะชี้อย่าเรียกอ่อนแล้วโทษครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ขอพิงด้วยคนนะ รองเท้าอันนี้บวกโชคกันหนาว8เอาไว้ค่อยใส่ตอนวันฝนตกหรือหิมะตกแล้วกันไอ้รองเท้าอันนี้เนี่ยนะแต่ตอนนี้ขอใส่รองเท้าที่มันต่อให้มันบวกแค่หนึ่งเนี่ยผมก็จะใส่ไปก่อนนะกันหนาวเนี่ยนะไม่ไหวจะทนหนาวไวเกิน โคตรไวเลยแถมเสื้อก็หนักด้วยเอาไปย่อยดีกว่าเนาะเสื้อผ้าเนี่ยกับกางเกงย่อยสัก ตัวละเซต ไปย่อยด้วยจะได้เพิ่ม skill การ craft อีกต่างหาก มา เอาไปย่อยอย่าย่อยผิดนะย่อยผิดนี่กรีดการ์ดนั่นแหละ อันนี้มันซ่อม <laughs> ใจเย็น โอ้ดีต่างหากย่อย อยู่หายแล้วนี่เนี่ยย่อย กูซ่อมแล้วกูก็ย่อยดีแบบดีดีเจริญเจริญกันนะ อ่ะผิงไฟต่อแล้วก็ลุ้นของด้วยตรงนี้เย้ขยะเปียกผมก็จะเอาครับไม่ว่าจะเป็นขยะรูปแบบไหน โอเคเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปเลยทำภารกิจในการให้หมอนข้างให้เขาไปนอนกอดเล่น ก่อนภารกิจงัดด้วยเพิ่ม skill perk ในการงัดแงะเราก็จะได้งัดง่ายขึ้น รีบ loot อันนี้เจ๋ง ชิ้นเดียวพอเพราะที่เหลือมันไม่คุ้มเดี๋ยวอารมณ์เสีย อันนี้3ชิ้นเยอะดีชอบแล้วก็รีบไปเลยหนาวไว โอ้ย loot ไม้ด้วย วิ่ง loot วิ่ง loot ฟุบฟับปั๊บปั๊บปั๊บรวดเร็ววิระดับ medium ต้องของดีแน่ๆวิกึกกี้อะไรกันหนาได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึงก่อนดูขอโดเพิ่มฮึบ ฮึด เยี่ยม ตุ๊กตาหมีเน่าๆอีกแล้วล่ะ โอ้ยหนาวอีกแล้ว ดูดิฮะมันหนาวโคตรไวเลยอะเกมเชี่ยนี่ ต้องพูดว่าฤดูเชี่ยนี่ <laughs> ขอละให้กูได้หยุดพักสัก5 วิอันนี้แค่4 วิแม่งหนาวแล้ว โอ้ เลือดก็เหลือ71แล้วจาก80กว่า คือถ้าเราหลอดสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยหลอดการหนาวนะแล้วเลือดจะเริ่มลดเลยครับโคตรอนาถ นี่คือความบัดซบของเกมนี้ครับแถมเริ่มหิวอีกต่างหากแต่กินเข้าไปผมก็ไม่รู้ขี้พุ่งหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปเสร็จ แล้วก็เอาหมอนไปให้พี่แกนอนกอดเล่นเอาไปเลย มันบอกก็พอดีนอนหนุนกับถังขยะแล้วมันปวดคอเอาไปเลยกูเอามาให้แล้วนี่ เอาไปเลยนี่แหละความเชื่อใจ3เอาไปอีกเหล้าลำหนึ่ง เอาอีกไหม อันนี้ต้องหาเสื้อก๊อตเป็น quest หลักอันนี้เดี๋ยวค่อยทำเพราะแม่งหายากเกินไป แล้วก็เพิ่มอารมณ์ด้วยดื่มเหล้าเพิ่มอารมณ์ขอบคุณครับพอก่อนขวดเดียวพอ มีเสลกขายไหมไม่มีโดมีหนังสือมาขายเทนะ60 เหรียญ โอ้ผิงไฟอีกทีหนึ่ง <laughs> วิ่งได้5 วิแล้วก็หนาว โอเคเดี๋ยวขอดูกางเกงก่อนด้วยว่าคุณสมบัติมันบวกอะไรบ้างดีหรือเปล่าโอ้โห ลบหนาว6นี่ก็เลิกคุยกันแล้วนะนายกับฉัน เราเลิกคุยกัน ขอของขโมยเฮ้ยหูฟัง60 เหรียญแล้วก็ลอตเตอรี่ แค่นี้พอได้แล้ว ตำรวจไม่มี <laughs> ตามจับฉันไม่ทันหรอกรุดก็ไวแล้วตีก็ไวต่างหาก ในการจุก ตรงนี้ดูด้วยตรงนี้มันมีที่ให้ผิงไฟฟรีนู่นไง ดีครับ ขอไปผิงด้วยนะอีกทีนึง ตรงนี้จุดผิงไฟฟรีแล้วก็ขูดลอตเตอรี่ด้วยไอ้ตรงนี้มันมีเพื่อนๆเขาให้กำลังใจอยู่เนี่ยประมาณว่าขูดขอให้รวยขอให้ได้ ขอบคุณมากเราต้องขูดแบบ ใจเย็นๆนะถ้าเกิดเราขูดแบบรวดเดียวเนี่ยเขาก็เหมือนจะรู้ว่าเอ้ยนายขูดแบบขำๆใช่ไหมล่ะเราก็เลยไม่ให้นายก็ได้คือโค้ดเกมมันจะกวงติงแบบนี้นะเพราะงั้นเราต้องขูดแบบทีละตัว24ใช่เปล่า24 4 5 3 8โอเค เยี่ยมช่องแรกโดนแดกไปก่อนนะประเดิมแบบขำๆช่องนี้แหละกลัวจริงแล้วเปิดบังไข่45 35 48นี่ไงนี่มัน38นี่ว่ะ นี่ไม่โดนนะ43นี่ว่ะ <sighs> ช่างมันเนี่ย ก็ขูดขำๆเฉยๆผม <laughs> ไอเวทให้กูถูกสักใบได้ไหม โอ้ไม่เคยได้เลยอ่ะจริงโคตรเจ็บปวด ดีพี่ อะไรอ่ะได้เล่าลำมาเฮ้ย quest ว่าแต่คนนี้เขา จะให้ perk อะไรมาเนี่ย drinker อ๋อน่าจะต้านความเมาเพิ่มขึ้นนะครับ อ๋อไอ้ perk เนี่ยไอ้ perk พวกเนี่ยผมว่าดีอยู่นะ perk เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเมาช้าลงนะหรือง่ายๆก็คือคอแข็งขึ้นไปดื่มกับเพื่อนๆนี่สนุกเลยนะ สนใจไหมล่ะแต่ว่านายต้องทำ quest เราก่อนนะตอนนี้เรามีความเชื่อใจอยู่แค่15เองนะครับโอเค quest คนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับดื่มแล้วเมาช้าลงอันนี้งัดได้นะ พี่แกฉลุมตื้อผมไปเนี่ย ไม่หรอกเนอะ งัดได้ครับงัดต่อหน้าด้วยนะโคตรเย้ยอะ ขโมยต่อหน้าด้วยครับ double เย้ยนี่แน่ไม่ทำอะไรเลยเว้ยใจดีจังพวกนายนี่ใจป่ามากขอบคุณกูงัดต่อแล้วกัน <laughs> ขโมยต่อของในบ้านนี่แหละ โอ้ยหนาวอีกแล้วผิงไฟก่อน ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเลยแม่งเดินไปแป๊บแล้วหนาวอีกแล้ว หนาวเอาหนาวเอานี่แน่จุดไฟ โอเคก็สำหรับเกม Hobo Tough Life นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ